เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพวกเราชิกกี้
เฮ้ย
NJ ในตอนนี้ NJ ก็กำลังทำสวนอะไรอยู่ด้านหลังก็ไม่รู้นะครับเฮ้ยปลูกอะไรอยู่แล้วนะน่าเอาแหละในคลิปนี้เราจะมาแกล้ง
ทำไมทำแม่งแข็งขัน
NJ กัน และนี่คือ 5 วิธีแกล้งเพื่อนใน Minecraft
โอ้ยทำไมมันแข็งจังเลยอะตรงเนี้ยฮะ
โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้ว NJ กำลังทำสวนอยู่ เดี๋ยวผมจะแกล้งด้วยวิธีที่ 1 วิธีทำสวนนี่แหละ Let's go
หายเหนื่อยจังเลยอะเอาล่ะชิกกี้ถึงตานายแล้วช่วยเฝ้าให้ฉันหน่อยก็แล้วกันนะเอานี่เอาไปพรวนดินซะส่วนฉันขอไปพักก่อนละกันเหนื่อยเหนื่อยจะมัดร้อนก็ร้อน
โอเค ไปพักก่อนเลย เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้ NJ ก็ได้ไปพักเรียบร้อยแล้ว ได้จังหวะแกล้งเพื่อนพอดี ไปดูวิธีแกล้งเพื่อนวิธีที่ 1 กันเลยครับทุกคน โดยที่ผมจะใช้เจ้านี่นะครับ นั่นก็คือ dead bush หรือก็คือหญ้าแห้งนั่นเอง โดยก่อนอื่นเราก็ต้องทำลายพืชผักของเพื่อนเราก่อนฮิฮิ NJ เห็นจะต้องตกใจมากๆแน่ๆเลย แต่ถ้าว่าทำยังไงเพื่อนของเราจะจับไม่ได้หรอว่าคือเราที่ทำลายพืชผักของเพื่อนเรา นี่แหละต้องใช้วิธีนี้เลยครับทุกคน พอเราทำลายพืชผักของเพื่อนเราเสร็จแล้ว เราจะทำการวางหญ้าแห้งลงไปแบบนี้ วางลงไปให้ทั่วเลยนะครับ ซึ่งพอเอามาวางแบบนี้แล้วมันจะดูเหมือนกับว่าพืชผักของเพื่อนเราเนี่ยแห้งตาย และจากนั้นเราจะบอกเพื่อนเราว่ามันเป็นระบบใหม่ของ Minecraft ที่ถ้าหากดูแลต้นไม้ไม่ดีเนี่ยมันจะเน่าตายแบบนี้แหละเพื่อน เพียงแค่นี้เพื่อนของเราก็จะเชื่อเต็มเปาแล้วก็จะจับไม่ได้ว่าเราเป็นคนทำลายพืชผัก <laughs> ไปดู reaction ของ NJ กันเลยครับทุกคน
นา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 เอาล่ะมาทำสวนต่อดีกว่า เอาเฮ้ยชิกกี้ไปไหนแล้วเนี่ยบอกให้เฝ้าสวนไงหายไปไหนก็ไม่รู้แฮะแอบพูดตลอดเลย
NJ มานู่นแล้วครับทุกคน
อย่าให้เจอนะชิกกี้เนี่ยฮะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยไม่จริงใช่ไหม ทำไมต้นไม้ของฉันมันถึงตายหมดเลยล่ะ โอ้ยปลูกมาตั้งนานนะฮะทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้แล้วดูสิแห้งเต็มไปหมดเลย
หวัดดี NJ
ฮะชิกกี้นี่นายหายไปไหนมาเนี่ยฮะฉันบอกให้นายเฝ้าต้นไม้ให้ฉันไง
ก็มาแล้วนี่ไงอ๋อต้นไม้เน่าตายหมดแล้วนะ NJ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นระบบใหม่ของ Minecraft นะ
หมายความว่าไงอะ
ก็เหมือนว่าถ้าเธอดูแลต้นไม้ของเธอไม่ดีนะมันก็จะแห้งตาย
เป็นไปไม่ได้หรอก็ฉันทำทุกอย่างแล้วนี่ทั้งพรวนดินรดน้ำก็ครบแล้วนี่
ปุ๋ยยังไงล่ะเธอลืมใส่ปุ๋ย
โอ้ยจริงด้วยฮะโอ้ยเซ็งเลยฉันเข้าใจแล้ว
โอเคอย่าลืมไปอ่านอัปเดตใหม่ล่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะไปอ่านเองเข้าใจแล้ว
อัปเดตใหม่อะไรล่ะไม่มีหรอกครับทุกคนเรียบร้อย NJ โดนหลอกเข้าเต็มเปา เอาละครับทุกคนวิธีที่ 2 เรามาลุยกันเลย วิธีนี้ขอตั้งชื่อว่า ระบบใหม่ของ Minecraft เนื้อสามารถเน่าได้ พอจะเดาออกไหมครับว่าจะทำยังไง เอาแหละ ก่อนอื่นเราก็ต้องแอบเข้าไปในบ้านของ NJ ก่อน ช่วงนี้ NJ จะชอบเก็บเนื้อสุกไว้ข้างๆเตาเผาแบบนี้นะครับ โอ้โห พอดีเลย มีเนื้อสเต็กอยู่แล้วตั้ง 6 ชิ้นแน่ เยี่ยมเลย เอาแหละ เราจะทำการขโมยเนื้อออกมาให้หมดเลยนะครับ เอาไปกินเอง จากนั้นเราจะใช้เจ้านี่วางแทนที่ ใช่เลยครับ มันก็คือเนื้อซอมบี้เน่านั่นเอง แต่ว่าก่อนอื่นเราจะต้องทำการเปลี่ยนชื่อมันซะก่อนนะครับทุกคน ซึ่งชื่อของเนื้อเน่าเนี่ยมันจะชื่อว่า rotten flesh ที่แปลว่าเนื้อดิบเน่านั่นเอง แต่ว่าเราจะเปลี่ยนชื่อมันเป็น rotten steak นี่แบบนี้เลย ทีนี้เราก็จะได้สเต็กเน่ามา ซึ่งเราจะบอก NJ ว่าอันเนี้ยมันคือสเต็กที่หมดอายุแล้วทำให้จากสเต็กธรรมดากลายเป็น rotten steak นะครับ ซึ่งเมื่อกี้นี้นะครับ NJ มีเนื้อสเต็กอยู่ในกล่องทั้งหมด 6 อัน เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนชื่อเนื้อเน่าทั้งหมด 6 อันเป็น rotten steak จากนั้นก็เอา rotten steak ทั้งหมด 6 อันมาวางแทนที่สเต็กอันเก่า มันก็จะดูเหมือนกับว่าเนื้อสเต็กพวกเนี้ยเน่าหมดแล้ว พอ NJ มาเห็นจะต้องตกใจมากๆว่าเนื้อมันเน่าได้เหรอ จังหวะนั้นเราก็จะทำการหลอกขายตู้เย็นให้ NJ เลย ไปลุยกันเลยครับทุกคน
อ้าวอรุณสวัสดิ์เจ้าปาปี้โอ้ยหิวชะมัดเลยอะหาอะไรกินหน่อยดีกว่า จริงสิฉันมีสเต็กอยู่นี่นะ เฮ้ยไม่จริงนะเนื้อสเต็กสุดหวานฉ่ำของฉันกลายเป็นเนื้อเน่าไปซะแล้วอะเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงล่ะเนี่ยก็อาหารมันบูดไม่ได้นี่นะเฮ้ยทำยังไงดีล่ะฉันหิวจะตายอยู่แล้วฮะ
คุณกำลังประสบปัญหาเนื้อสเต็กเน่าอยู่หรือไม่ ผมขอแนะนำนี่เลย ตู้เย็นไซส์มินิเหมาะสำหรับบ้านเล็กๆ คุณสามารถใช้ตู้เย็นนี้ในการเก็บเนื้อไม่ให้เน่าได้
โอ้ยแจ๋วเลย
เฮ้ย NJ เธอรู้หรือเปล่า Minecraft มีระบบใหม่นะ
อีกแล้วเหรอ ฉันไม่รู้เหรอ
ถ้าเธอเก็บเนื้อไว้ในกล่องแบบเนี้ยมันจะเน่านะ
แบบนี้นี่เอง
เพราะฉะนั้นแล้วฉันเลยเตรียมเจ้านี่มาให้เธอยังไงล่ะ NJ ตู้เย็นอเนกประสงค์สามารถใช้การได้เลย
โอ้โหแจ่มแมวสุดๆอย่างคูลเลย
เนื้อของเธอก็จะไม่เน่าอีกต่อไป ฉันขอขายให้ในราคาแค่2 Emerald เท่านั้น
อ๋อ2 emerald เลยเหรอ มันแพงไปหน่อยนะชิกกี้
ไรถ้าเธอไม่อยากได้งั้นฉันเอากลับแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อน ก็ได้ก็ได้ เอานี่ เอาไปเลย2 emerald ใช่ไหม
ว้าวเยี่ยมเลย ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ขอให้ enjoy กับตู้เย็นใหม่นะ NJ
ได้เลย ไหนดูสิเย็นแค่ไหนโอ้ยเย็นฉ่ำเลย
ฉันขอตัวก่อนแล้วนะ
ฉันไม่ไปส่งนะ
<laughs> ไม่เป็นไร NJ ขอบคุณที่อุดหนุนนะ เรียบร้อยแล้วครับทุกคนได้มา2 Emerald ฟรีๆ
จงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy เอาล่ะใกล้จะเสร็จแล้ว น้ำยาขายืด แค่ใส่พิษของกบไปนิดหน่อย เอาพิษของกบหมดซะงั้น ต้องไปขอคุณลุงพ่อมดเสร็จแล้วสิ อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วด้วยเฮ้ยต้องรีบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากขายาวอยากตัวสูงคุณลุงพ่อมด
NJ ออกไปข้างนอกแล้วครับทุกคน งั้นตอนนี้ก็ได้เวลาไปแกล้ง NJ กัน เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราก็แอบเข้ามาในบ้านของ NJ ได้แล้วนะครับ ช่วงนี้ NJ เหมือนกำลังปรุงยาอะไรสักอย่าง ที่เหมือนจะทำให้ตัวเองขายาวขึ้นนะครับ ชื่อน้ำยาว่าน้ำยาขายืด ดูท่าเหมือนจะอยากตัวสูงนะครับทุกคน แต่ประเด็นคือช่วงนี้ NJ จะชอบใช้กล่องนี้เป็นประจำเลยครับ เพื่อหยิบเก็บวัตถุดิบ และวิธีแกล้งเพื่อนครั้งนี้ก็คือจะใช้แค่หิน obsidian เท่านั้นครับทุกคน ง่ายมากๆเลย เอาไปแกล้งเพื่อนตัวเองได้นะโดยวิธีการทำนะครับก็ง่ายมากๆเลย ให้ไปที่กล่องเก็บของของเพื่อนของเรา จากนั้นก็ทำการวาง obsidian ไว้ด้านบนของกล่องแบบนี้ และพอเราวางไปแบบนี้นะครับ จะทำให้เพื่อนของเราไม่สามารถเปิดกล่องนั้นได้อีกเลย เพราะว่าโดน obsidian ทับอยู่ ซึ่งถ้าเพื่อนของคุณต้องการจะเปิดกล่องเนี่ย ก่อนอื่นจะต้องทุบ obsidian ก้อนนี้ทิ้งก่อน ซึ่งบอกเลยว่าอย่างที่ทุกคนรู้กัน obsidian นั้นมันแข็งมาก ถ้าไม่มีที่ขุดแล้วก็ลำบากแน่ๆครับทุกคน เอาล่ะ เรารีบไปแอบดู NJ กันดีกว่าครับว่า NJ จะเป็นยังไง
เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วได้มาแล้วฮือน้ำยาขายืดของฉันรีบไปทำให้สำเร็จดีกว่าเอาล่ะวินาทีแห่งความสำเร็จใกล้เข้ามาแล้วโอ้เดี๋ยวนะทำไมถึงมีบล็อก obsidian มาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะเนี่ยหน่อยแน่ต้องเป็นชิกกี้แน่ๆเลยจงใจจะแกล้งฉันอีกแล้วสินะเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วเฮ้ยแล้วเจ้าเนี่ยคือ obsidian ซะด้วยกำจัดยากชะมัดเลยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกฉันมีของดีคิดว่าฉันจะมาตายกับแค่บล็อก obsidian อย่างนั้นเหรอเฮ้ยเฮ้ยเอาละนะเอาก็เอามาต้องทำใจก่อนเดี๋ยวฟันหักขึ้นมาไม่อยากไปหาหมองั้นฉันจะกินมันเลยก็แล้วกัน เฮ้อเรียบร้อย เท่านี้ก็ไม่มีอะไรมาขวางกั้นกล่องของฉันแล้ว เอ้ยโล่งไปทีรสชาติไม่อร่อยเลยฮะงั้นมาปรุงยาต่อดีกว่า ยาขายืดของฉันฮะ เอาเฮ้ยชิกกี้หน่อยนะอยู่นิ่งๆเลยนะ
เฮ้ย แย่แล้วสิ โดนจับได้ซะแล้ว
ฉันจะฆ่านายชิกกี้จะหนีไปไหนนะชิกกี้
เฮ้ยไปดีกว่า เอาแหละวิธีแกล้งเพื่อนวิธีที่4นะครับจะขอตั้งชื่อว่าประตูติดแงก ซึ่งวิธีนี้เราจะใช้ระบบ redstone นิดหน่อยนะครับก่อนอื่นก็ต้องพังประตูของเพื่อนบ้านก่อนจากนั้นก็เลาะพื้นออกไป3บล็อกแบบนี้นะครับขุดลงไปอีก1บล็อกจากนั้นก็ทำการวางระบบ redstone ซึ่งระบบ redstone อันนี้จะง่ายมากๆเลยครับทุกคนจะเป็นการวาง piston redstone แล้วก็ piston อีกอันนึงแค่นี้เองครับผมระบบ redstone ก็มีแค่นี้จากนั้นเราก็ทำการปิดพื้นให้เหมือนเดิมครับทุกคนเรียบร้อยพอเราติดประตูกลับไปนะครับก็จะดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นดูเหมือนประตูบ้านธรรมดาไม่มีใครทำอะไรทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการวาง pressure plate ไว้ตรงประตูนะครับเท่านี้ทุกอย่างก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพอเหยียบ pressure plate ปุ๊บระบบ redstone ที่เราเซตไว้ก็จะทำงานเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะทำงานไปยังไง Let's go
ทำไมฉันต้องทำงานหนักฉันก็ไม่รู้เหมือนกันคุณแม่ใจร้ายไอ้ ง่วงนอนชะมัดเลยอ่ะเมื่อคืนได้ไปส่งพิซซ่าทั้งคืนเลยได้กลับบ้านมานอนสักทีไม่ไหวแล้วหายง่วงนอนกลับมาแล้วเจ้าป๊าปี้ โอ้ เฮ้ยนั่นนั่นนั่นนี่มันอะไรกันเนี่ยเฮ้ยอะไรชนตูดฉันน่ะเฮ้ยฮ่าฮ่าโดนขังซะแล้วออกก็ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ได้นี่มันอะไรกันเนี่ยไม่นะฮ่าฮ่าฮ่าฉันง่วงนอนนะชิคกี้นี่นายอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยหน่อยนะก่อนยังง่วงนอนอยู่ด้วยถึงนายจะแกล้งฉันแต่นายก็ยังอ่อนหัดนะชิคกี้งำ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  ของแค่เนี้ยไม่สามารถจะขวางฉันได้หรอกนี่แน่เอาไปเอาคืนไปเลย กลับไปนอนดีกว่าป๊าปี้
เฮ้ย NJ แทะไม้ออกมาซะได้เหนือความคาดหมายเกินไปแล้วครับทุกคน หน่อยแน่ NJ เอาแหละรอบนี้ไม่พลาดแน่ครับทุกคน น่าจะทำให้ NJ ปวดหัวได้อยู่ โดยวิธีการนี้นะครับ เราจะใช้ 2 อย่างนี้ ประตูกับ Trapdoor ไม้ Spruce นะครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่สังเกตดีๆแล้วเนี่ย เราจะแยกแทบไม่ออกเลยครับว่าอันไหนคือประตูอันไหนคือ Trapdoor เพราะฉะนั้นเราจะใช้ 2 อย่างนี้ทำให้ NJ งงเล่นๆนะครับ เอาแหละขั้นตอนแรกเราจะ set up ประตูให้มันซ้อนกัน 2 อันแบบนี้ก่อน พอเปิดประตูมาก็จะเจอประตูอีกบานหนึ่งซึ่งแค่นั้นยังไม่พอครับผม ด้านในเราจะทำการวาง Trapdoor เพิ่มเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง โดยที่พอเราวางแบบนี้แล้วนะครับ ประตูที่เราได้ก็จะเป็นประตู 3 ชั้นบวกกับ Trapdoor ในชั้นสุดท้าย เอาแหละ แล้วเราก็จะมารอดูกันว่า NJ เมื่อเจอ 3 ประตูแบบนี้แล้วจะตกใจและงงสักแค่ไหนกันเชียว ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยกังระวังระวังแถมยังหนักอีกต่างหากได้มาสักที figure ขนาดเท่าดาบจริงกว่าจะต่อคิวมาได้ฮะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมีอะไรแปลกๆแฮะชัดเลยทำไมประตูของฉันถึงเป็นแบบนี้เนี่ยจิกกี้แกล้งฉันอีกแล้วสินะต้องมีกับดักอะไรอีกแน่ๆเลยไหนดูหน่อยสิเฮ้ยประตูประตูในประตูคิดจะหลอกตาฉันละสิเอาเฮ้ยมีประตูอีกอันนึงหมอนั่นจะทำประตูในประตูในประตูอีกทีนึงมาทำไมกันล่ะเนี่ยหน่อยแน่เจ้าชิกกี้ฉันว่าจะต้องแอบอยู่แถวนี้แน่เลยไหนไหนอยู่ไหนฮะแหมแหมเนียนมากมั้งคิดว่าตัวเองเป็นดอกทานตะวันหรือไง แบบนี้ต้องเอาคืนหน่อยแล้ว ฮ่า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 
แอบแบบนี้ NJ ไม่มีทางเห็นแน่
เฮ้ยเฮ้ยชิกกี้
เอ๊ะ เสียงอะไรอะเสียงใครคุ้นๆ เอ๊ะ หรือว่า
ก็เสียงฉันนี่ไง
เฮ้ย
นี่นายแกล้งฉันมาทั้งวันเลยนะวันนี้นะฮะฉันจะเอาคืนบ้างแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน NJ ใจเย็นก่อน
เฮ้ยจะหนีไปไหนฮะ
ว้ายโอ้ย
อย่าแม้แต่คิดจะหนีเลยนะชิคกี้บอกให้อยู่นิ่งๆให้ฉันยิงยังไงล่ะชิคกี้
อย่ายิงอย่ายิงเดี๋ยวใจเย็นก่อนฟังฉันก่อน ช่วยด้วย
กลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
กลับก็บ้าแล้ว
ฉันจะเอาคืนนายทั้งหมดเลย
เฮ้ย
หน่อยแน่
จะหลบเฮ้ย ช่วยด้วย
นี่น้องๆทุกคนที่ดูอยู่นะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะ แล้วก็แวะมาอุดหนุนพวงกุญแจชิกกี้กับ NJ ได้เลยในเพจ Facebook ชิกกี้ NJ เลยนะ คนที่มาแล้วให้พิมพ์คำว่าแกล้งชิกกี้ส่วนวันนี้ฉันขอตัวไปตามล่าชิกกี้ต่อก่อน หมดเวลาสนุกแล้วสิบ๊ายบาย เอาเฮ้ยชิกกี้หายไปไหนแล้วเนี่ยไวชะมัดเลย